โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาทำคลิปที่หลายคนรอคอยนะครับผมนั่นก็คือการรีวิว map นั่นเอง ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำมาค่อนข้างนานนะผมต้องขออภัยด้วยนะ ตอนนี้ map ที่เข้ามาใหม่ก็มีทั้งหมดสอง map นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นตระกูลยามาโอกะแล้วก็เป็นสปริงวูดนะครับผมหรือว่าโรงเรียนอนุบาลนั่นเอง วันนี้เราจะมารีวิวด่านโรงเรียนอนุบาลก่อนเลยนะครับผม ก็ถ้าใครยังหลงหลงลืมลืมๆว่าตรงไหนมันคือตรงไหนใน map นี้ก็มาดูกันในคลิปนี้นะครับผมน่าจะทำให้เล่นแบบนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ส่วนใครที่พยายามสุ่มแล้วไม่เจอเนี่ยผมผมแนะนำว่าให้เอาของสิ่งนี้ไปนะผมสีเขียวๆนี้นะผมมันจะมีชื่อว่าอ่านักเป่าปี่นั่นเองนะผมสามารถซื้อได้ที่ร้านค้าเลือดนะครับผม ซึ่งจะทำให้เรามีโอกาสสุ่มไปเจอด่านนี้มากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับคนที่แบบอยากเล่นแต่ว่าสุ่มไม่เจอเนี่ยผมสามารถ ล็อกด่านไปเล่นได้นั่นเองนะครับผมโอเค เหมือนอย่างที่ทุกคลิปผมทำมานะผมผมก็จะมีทำอ่า minimap ขึ้นมานะผมเพื่อให้ทุกคนสามารถดูได้ว่าอันไหนคือล่างซ้ายล่างขวาหรือว่าบนล่างอะไรพวกนี้ได้นะครับผม ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับการเล่นเป็นทีมนั่นเองนะ ซึ่งถ้าเราดูคลิปนี้เราก็จะไปบอกเพื่อนในทีมได้ว่าอ่าจุดต่างๆ เราอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูอ่าใน map เลยดีกว่าว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโรงเรียนอนุบาลแบทแฮมนะครับผม โอเค เราก็ผมก็ทำอ่า minimap ไว้นะครับผม ผมจะติดไว้ซ้ายบนนะครับผม แล้วก็จะมีจุดสีแดงเพื่อแสดงตำแหน่งที่ผมอยู่นั่นเองนะครับผม ตรงนี้นะผมจากการสแกนเราน่าจะอยู่ฝั่งบนนะครับผม ตรงนี้ก็คือหน้าโรงเรียนหรือว่าหน้าบ้านใหญ่นั่นเองนะครับผม บ้านใหญ่เนี่ยมันจะหันหน้าขึ้นบนนะครับผมต่อตอนนี้นะแต่ว่าอาจจะมีการอัปเดตที่เปลี่ยนแปลงไปได้นะ แต่ว่าตอนนี้ก็เอาแบบนี้ไปก่อนนะกันนะครับผม ถ้ามีการอัปเดตเดี๋ยวจะมาบอกอีกที โอเค เดี๋ยวมีบ้านใหญ่แล้วก็ต้องมีบ้านเล็กเหมือนเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวผมพาวิ่งไปดูบ้านเล็กกันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งบ้านเล็กผมก็จะเอาไว้ล่างตลอดนะครับผม แต่ว่าด่านนี้บ้านเล็กจะอยู่ฝั่งขวาล่างนิดนึงนะครับผม นี่ก็คือหน้าตาของบ้านเล็กนะ หรือว่าบ้านเหลี่ยมบ้านเต่าบ้านฟ้าก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับผม ผมเอาไว้ขวาล่างนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะ หน้าตาก็อาจจะไม่เหมือนด่านอื่นเท่าไหร่ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ก็จะเป็นฝั่งขวาล่างนั่นเองนะครับผมบ้านเล็กของเรา บ้านใหญ่ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนิดนึงฝั่งแบบซ้ายแล้วก็จะอยู่ตรงกลางด้วยนะผมเรียกว่าตรงกลางแล้วกันนะบ้านใหญ่นะโอเค เราจะเริ่มจากฝั่งข้างล่างก่อนเลยดีกว่านะเดี๋ยวเราจะไล่จากซ้ายไปก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่ล่างนะครับผมถ้าใครไม่เข้าใจสามารถดูที่ minimap ได้นะโอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งไปพาดูฝั่งซ้ายก่อนเลยดีกว่านะครับผมฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับผมจะมีบ้านใต้ดินนะครับผมตรงนี้ผมเรียกว่าบ้านใต้ดินนะจะเอาไว้ฝั่งซ้ายล่างนั่นเองนี่ครับผมบ้านหลังนี้นะ ซึ่งก็จะมีไม้ให้เล่นอยู่ฝั่งข้างหน้าเดี๋ยวเราพามาดูอีกทีแล้วกันนะครับผม นี่ก็คือแถวซ้ายล่างนะครับผมซ้ายล่างก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะ ถ้าเราวิ่งขึ้นมาฝั่งซ้ายนะครับผมฝั่งซ้ายก็จะมี แมสบนอยู่ตรงนี้นี่ผมซึ่งมันจะอยู่ฝั่งซ้ายของบ้านใหญ่นั่นเองนี่ครับผมตรงนี้คือซ้ายกลางนะจะมีสนามเด็กเล่นนะครับผมถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนถามว่าอยู่ตรงไหนก็คือซ้ายกลางนั่นเองนี่ครับผมส่วนวิ่งมาแป๊บเดียวก็คือถึงซ้ายบนแล้วครับผมซ้ายบนตรงนี้ก็จะมีจุดเกิดของอ่าประตูด้วยนะจุดเกิดของประตูจะมีอยู่ใน minimap ที่ผมทำให้ให้อยู่นะครับผมโอเคตรงนี้อยู่บนนะครับผมตรงนี้คือที่ที่เราเกิดเมื่อกี้เลยนะตรงนี้จะเรียกว่าแถวบนนั่นเองนะครับผมตรงฝั่งบนนะ วิ่งเฉียงมาทางนี้ก็จะเป็นฝั่งขวาละตรงนี้เขาจะเรียกว่าขวาบนนั่นเองนี่ครับผมตรงนี้เรียกว่าขวาบนนะคือซึ่งมันจะอยู่ฝั่งขวาด้วยแล้วก็อยู่ฝั่งบนก็เลยเรียกว่าขวาบนนั่นเองนี่ครับผมบ้านตรงนี้เนี่ยผมจะอยู่ขวาบนนะผมเอาไว้ขวาบนนะบ้านตรงเนี้ย ก็คือบ้านขวาบนนั่นเองเนี่ยผมจะเป็นบ้านสองชั้นเนี่ยผมซึ่งข้างล่างก็จะมีพวกหน้าต่างอะไรให้โดดเยอะแยะมากมายนะผมแล้วก็ ข้างบนก็จะมีเครื่องปั่นไฟที่สามารถทำให้เราปั่นไฟได้นั่นเองนะครับผมโอเคฝั่งบ้านขวาบนน่าจะผ่านได้นะครับผมใครที่ไม่เข้าใจสามารถดูที่ minimap ได้นะครับผม ก็จะมีกระต๊อบอยู่ตรงนี้อันนึงนะครับผมซึ่งกระต๊อบนี้ไม่รู้ว่าสร้างมาทำไมนะครับผมโอเคเราวิ่งมาขวากลางกันบ้างดีกว่านะครับผมขวากลางจะมีแมสอยู่ตรงนี้นะ แล้วสุดท้ายเราก็วิ่งมาที่ขวาล่าง ซึ่งบอกเลยว่าแป๊บเดียวคือวิ่งอ้อม map ได้แล้วอ่ะเพราะว่าด่านนี้มันค่อนข้างเล็กพอสมควรนะครับผมด่านนี้เป็นด่านที่เซอร์เสียเปรียบนิดนึงนะผมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นมากนะครับผมเดี๋ยวเราพาวิ่งไปดูตรงบ้านใหญ่ดีกว่านะครับผมบ้านใหญ่เนี่ยใครจะเอาไว้กลางก็ได้นะผมจะเรียกว่ากลางแล้วกันหรือว่าเรียกว่าบ้านใหญ่ก็ทุกคนน่าจะรู้นะครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนนะโอเคนี่ก็คือหน้าตาของบ้านใหญ่นะครับผมซึ่งมันก็จะมีชั้นใต้ดินด้วยนะครับผมซึ่งเราสามารถลงไปเล่นไม้ข้างล่างได้นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราอ่าพาวิ่งดู map แล้วนะครับผมเราไปดูกันว่าแต่ละจุดของ map เนี้ยมันมีตรงไหนให้เล่นบ้างดีกว่านะครับผม ซึ่งก็ส่วนใหญ่ผมจะบอกว่ามันเป็นแมสวนนั่นเองนะครับผมพวก แอล ที พวกอะไรคือเมทเทพคือไม่มีเลยนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันที่บ้านเล็กกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมบ้านเล็กเนี้ยทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะผมวิธีเล่นนะเป็นบ้านที่แบบว่าโคตรจะก๊อตโคตรจะเทพเลยครับผมทุกคน แบบนี้ก็จะมีบ้านเล็กให้เราได้เล่นอยู่นิดนึงนะผมแต่ว่าก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะ เพราะว่าจุดเล่นมันมีไม่ค่อยเยอะดีครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไล่ไปฝั่งขวากันบ้างดีกว่านะครับผมเมื่อกี้ไปฝั่งซ้ายนะ มาขวากลางนะผมก็จะมี รอบวนอยู่ตรงนี้นะผมเรียกว่า safe zone ก็ได้นะผมมีทั้งรอบสั้นแล้วก็รอบยาวนะผมตรงนี้ก็สามารถ วนได้อยู่ combo กับบ้านเล็กน่าจะพอได้อยู่นะครับผมโอเคเราผ่านไปนะผมเรามาดูกันที่บ้านขวาบนนั่นเองนะครับผม บ้านขวาบนตรงนี้ชั้นแรกนะครับผมจะเน้นเป็นอ่าโดดหน้าต่างมากกว่านะผมไม่ไม่มีไม้นะข้างล่างเนี่ย คือไม้มันจะอยู่ฝั่งข้างบนนะครับผมก็จะมีทั้งเครื่องปั่นไฟแล้วก็ไม้ด้วยนะครับผมก็ตรงนี้ก็ นี่ครับผมไม้ก็จะอ่ามีตู้ให้เราสามารถอ่าตันตู้ฆาตกรได้นะถ้าใครอยากแกล้งฆาตกรสามารถมาแกล้งด่านนี้ได้ผมว่าเอาเรื่องอยู่เลยครับผมโอเคเราขึ้นมาฝั่งขวาบนสุดเลยดีกว่านะผมตรงนี้ก็จะเป็นเห็นไหมรอบวนอีกแล้วคือด่านนี้รอบวนเยอะมากนะผมส่วนใหญ่จะเน้นไปทางรอบวนมากกว่านะผม พวก แอล ที พวกเมทเทพก็อาจจะไม่มีนะครับผมตรงนี้ก็เป็นรอบวนเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้ อาจจะลำบากหน่อยถ้าเจอฆาตกรตัวเล็กเนี่ยผมอย่างเช่นพวกอ่า The Hack หรือว่า The Legion เนี่ยผมก็จะโดนหลอกไฟได้นะโอเคเรามาดูกันตรงสามแยกนะผมตรงสามแยกตรงรถอ่ารถพยาบาล ตรงนี้ก็เป็นฝั่งบนนะผมผมแนะนำว่าให้วนฝั่งนี้ดีกว่านะคือถ้าเราไปวนรถฝั่งรถพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะนี่ก็คือถ้าเรามาวนฝั่งนี้เห็นปะเราจะโดนหลอกไฟได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะผมผมแนะนำว่าให้เล่นรอบสั้นดีกว่าถ้าเป็นแมตช์นี้นะโอเคตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ฝั่งบนแล้วนะครับผม ตรงข้างบนสุดเลยจะไม่มีไม้เลยนะครับผมคือถ้าใครจะมาเล่นตรงนี้ก็คิดดีๆด้วยนะครับผม ส่วนเราวิ่งมาซ้ายบน ซ้ายบนจะมีรอบวนอีกแล้วนะครับผม <laughs> ก็คือรอบวนแบบยับยับเลยตรงนี้ก็เป็นรอบวนมีทั้งรอบอ่าฝั่งสั้นแล้วก็ฝั่งยาวนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็พอได้อยู่คือแต่ว่าตรงนี้ถ้าเจอกระต่ายอาจจะลำบากนิดนึงนะ โอเคเรามาอยู่ซ้ายกลางครับผม ตอนนี้เรียกว่าซ้ายกลางนะครับผมก็จะมีเอ่อตรง รถรอบวนอีกแล้วนะครับ <laughs> ซึ่งมันสามารถ combo กับข้างหน้าบ้านใหญ่ได้นะครับผมข้างหน้าบ้านใหญ่จะมีตรงนี้สามารถกระโดดได้นะครับผมตรงนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะก็สามารถกระโดดได้แล้วก็ combo กับหน้าบ้านใหญ่ตรงนี้ได้เลยครับผมรอบบนอีกแล้วนะคือ <laughs> รอบบนจัดๆเลยคือจะบอกว่ามีแต่รอบวนก็พูดได้นะเพราะว่ามันก็มีแต่รอบวนจริงๆนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรากลับไปดูฝั่งซ้ายซ้ายกลางกันดีกว่าฝั่งซ้ายกลางที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยผมตรงนี้ก็จะเป็นรอบวนนะส่วนถ้าเราวิ่งมาข้างหลังบ้านใหญ่ตรงนี้เนี่ยผมข้างหลังบ้านใหญ่ก็จะมี safe zone รอบวนอีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่าไม้ตรงนี้มันสามารถสลับกันได้นะผมบางทีก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมบางทีก็จะอยู่ตรงนี้นะ ก็มันจะสลับกันนะครับผมก็แล้วแต่ดวงว่าแต่ละด่านมันจะเป็นยังไงนะตรงนี้ก็สามารถโอนได้ครับผม ตรงนี้พอจุกกระต่ายได้อยู่แต่ว่า ผมแนะนำว่าด่านนี้คือเล่นยากสำหรับมือใหม่จริงๆหรือว่าเล่นยากสำหรับเซอร์ด้วย ไม่ใช่แค่มือใหม่อะเซอร์แบบเล่นยากจัดด่านนะโอเคตรงนี้คือซ้ายซ้ายล่างนะครับผม ซ้ายล่างแล้วก็ เรามาดูกันที่บ้านอ่าใต้ดินเนี่ยผมสิ่งที่ผมเรียกว่าบ้านใต้ดินเพราะว่าบ้านนี้มันมีใต้ดินนั่นเองนะครับผม ซึ่งใต้ดินก็จะมีไม้นะครับผมไม้หนึ่งแผ่นตรงนี้ แล้วก็จะมีโอกาสสุ่มเกิดของเครื่องปั่นไฟด้วยนะครับผมถ้าใครหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอก็ ลงมาเช็คกันดูได้เลยครับผมตอนนี้เราอยู่ซ้ายล่างนะ ซ้ายล่างซ้ายล่างนั่นเอง โอเคก็ หมดแล้วนะครับผมรอบๆเดี๋ยวเราไปดูตรงกลางดีกว่า ตรงกลางถนนนี้นะครับผมก็จะมีรอบบนอีกแล้วนะผม <laughs> รอบบนยับยับเลยนะบอกเลยว่ารอบบนล้วนๆตรงนั้นอ่าบ้านเล็กนะครับผมเผื่อใครอ่างงอยู่สามารถดู minimap ได้นะครับผม โอเคตรงกลางถนนตรงนี้ก็จะมี รอบบนอีกแล้วซึ่งจะมีติดติดกันสองไม้ตรงนี้เลยเลยครับผมก็สามารถเล่น combo หรือว่า เปได้เลยครับผมก็สามารถเล่นได้โอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับไม้ที่มีใน map นะก็แล้วก็จะมีอ่าตรงอ่าบ้านใหญ่นะครับผมก็จะอยู่ชั้นใต้ดินนั่นเองโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่า ไม้ต่างๆใน map นี้นะครับผมโอเคเรารู้จักไม้กันไปแล้วเราก็จะไปลองจู๊กันเล่นๆดีกว่านะผมว่าลายจู๊มันจะเป็นยังไงนะทุกคนคือก็อาจจะไม่สมจริงกับการเล่น อ่าเกมจริงเท่าไหร่แต่ว่าก็เอ้ยโอ้โหกระตุกอะไรวะเนี่ยโอ้แต่ว่าก็ลองดูหน่อยแล้วกันนะผมเผื่อคนอยากดูรู้ลายจู๊ด้วยผมว่ามันจู๊ยังไงด่านนี้ส่วนใหญ่จะเน้นการวนพวกแบบนี้แทนนะผมแบบ safe zone อะไรพวกนี้จะสามารถวนได้นะ หรือว่าใครจาก combo กับบ้านเล็กแบบนี้ก็น่าจะทำได้นะ เอ้ยอ๋อติด <laughs> โหติดเฉยนี่นะผมเราสามารถ combo ได้นะ แต่ว่า ถ้าใครจะ combo ก็ต้องดูดีๆด้วยนะว่ามีไม้หรือเปล่านะเผื่อเพื่อนจะเล่นไม้ไปได้นะอะไรวะเนี่ยอ๋อ โห หลงไฟฉายเฉย โอเคเดี๋ยวผมจะพยายามวิ่งให้ทั่ว map แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะเปไม้ไปเลย เปไม้ไปเลยครับผมแล้วก็ส่องไฟ ก็ฉีกนะครับผมตรงนี้คือขวากลางนะครับผมเผื่อคนลืม ก็สามารถอ่าย้อนกลับไปดูได้นะครับผมตัวนี้คือขวาบนละ บ้านสองชั้นขวาบนนั่นเองส่วนใหญ่จะเน้นหน้าต่างนะ ข้างบนมีไม้ด้วยทุกคนเผื่อทุกคนอยากขึ้นไปเล่นได้ โอเค เดี๋ยวรอฆาตกรก่อนฆาตกรเหมือนจะหาเราไม่เจอ ฆาตกรหาเราไม่เจอ เอาหาไม่เจอจริงแล้ว โอเคเจอละเปเลยครับผม เราเปแล้วฉีกเลยครับผมตัวนี้ก็สามารถกระโดดได้นะแล้วก็มีหน้าต่างด้วย โอเคฝั่งขวาบนนี่ผมเห็นปะมีรอบบนเยอะแยะเราสามารถเลือกเล่นได้นะ คือถ้าเจอฆาตกรเดินตีอ่ะเป็นตัวเดินอ่ะคือเราก็สามารถพอพอจุกได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นพวกอ่า เขาเรียกอะไรพวกยิงพวกอะไรเนี่ยอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับผม เปไปเลยครับผมเปไปเลยแล้วก็มาฉีกแม้ตรงนี้ถ้าเป็น The Wraith เนี่ยเล่นได้อยู่เพราะเอ่อ The Wraith มันตัวสูงนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นฆาตกรตัวเล็กๆเนี่ย อาจจะโดนหลอกไฟได้นะต้องระวังด้วยเห็นปะคือผมเห็นหัว The Wraith เลย ก็เลยสามารถ จุกได้ไงไม่โดนหลอกไฟ โอเค เรามาอยู่กันสามแยกรถรถรถพยาบาล ผมแนะนำว่าให้เล่นฝั่งนี้นะ คือถ้าเล่นรถฝั่งรถอ่ะมันจะโดนหลอกไฟได้เห็นไหมตรงนี้เราจะไม่โดนหลอกไฟได้แน่นะ เพราะเราเห็นเขาทุกอย่างอุ้ยโอ้โหเปไม่ได้โอ้โห ว่าจะเปบอยเปไม่ทันโอเคเราฉีกไป เล่นหน้าบ้านใหญ่ดีกว่า ตรงนี้ผมก็สามารถ combo ได้นะ แต่ว่าอาจจะ combo ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ต้องดูเชิงแล้วก็ไปครับผมโอเค เดี๋ยวผมรอเขาพังไม้แล้วค่อยฉีกนะ โอเคพังไม้แล้วก็ฉีก เราสามารถกระโดดตรงนี้แล้วก็ไปเล่นซ้ายกลางได้ครับผม ตรงนี้เราอยู่บนนะแล้วเราจะวิ่งไปซ้ายกลางครับผม โอเคตอนนี้เราอยู่ซ้ายกลางแล้ว ไม้ซ้ายกลางก็น่าจะพอเล่นได้อยู่ จี จี เฮ้ยโอ้โหฉีกไม่ได้ใจเย็น ลองฉีกก่อนฉีกได้ป่าวะน่าจะทันอยู่นะโอเคทันอยู่ เข้าตรงนี้เราน่าจะต้อง เข้าบ้านใหญ่เดี๋ยวผมเข้าไปเล่นบ้านใหญ่ให้ดู ผมยังไม่มาพามาดูไม้ในบ้านใหญ่เลยฝั่งนี้ไม่มีนะผมถ้าวิ่งฝั่งขวามาจะไม่มีไม้นะทุกคนต้องวิ่งไปฝั่งซ้ายนะ ฝั่งซ้ายแล้วก็เข้าห้องตรงนี้นะครับผมจะมีไม้อยู่หนึ่งแผ่น ที่เราสามารถเปได้โอเค ข้างล่างชั้นใต้ดินก็มีที่กระโดดแล้วก็จะมีไม้หนึ่งแผ่นนะครับผม ตรงนี้สามารถกระโดดได้แล้วตรงนั้นก็จะเป็นไม้นะ ซึ่งค่าข้างล่างเนี่ยผม ไม่ค่อยแนะนำให้ลงมาเท่าไหร่นะเพราะ มันจะโดนดักได้นะผมฆาตกรสามารถดักเราได้นะเราต้องดูดีๆด้วย ข้างล่างก็จะมีโอกาสสุ่มเกิดของเครื่องปั่นไฟด้วยเผื่อใครหาเครื่องปั่นไฟไม่เจออะไรเงี้ย โดดลงมาเดี๋ยวผมพาไปเล่นไม้ตรงนั้นดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะโอ้ยโหทำไมกระตุกจังวะ โห โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นไม้ตรงนี้นะครับผมไม้ข้างล่างมีหนึ่งแผ่นนะซึ่งเราสามารถเปทิ้งได้ โอเคฉีก ตอนนี้เราเล่นไม้ไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ คือด่านนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วเพราะว่ามันไม่ค่อยมีจุดเล่นเยอะเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะเป็นรอบวนแบบนี้นะ คือถ้าเจอตัวที่อย่างเช่นแบบ ตัวดนตรีเอ่อเขาเรียกอะไรตัวตลกอ่ะผมว่าแอบเล่นยากอยู่นะเซอร์อะ เพราะว่ามันฉีกไม่ได้เลยนะทุกคน อุ้ยโหกระตุกเกิน เปเลย โอ้โหกระตุกอะไรวะเนี่ยปิงก็ไม่ได้ลดนะเอ้ยไม่ใช่ปิงก็ไม่ได้ขึ้นนะโอ้โหดูดิ ดูดิ โหถ้าคลิปกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าเป็นจากเครื่องผมไม่ไหวหรือว่ายังไงเอ่ยไม่แน่ใจเน็ตก็ปกติดี โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยสายล่างครับผมสายล่าง เดี๋ยวใครยังจำไม่ได้ก็สามารถย้อนกลับไปดู minimap ได้นะครับผม สายล่างนั่นเองนะครับผมเอาเดี๋ยวตรงนี้เป็นอ่าบ้านใต้ดิน ผมน่าจะเล่นไม้เกือบหมด map แล้วมั้งเนี่ย โอ้ยโหมันกระตุกยัง กระตุกเกิน โอเคมาแล้วเราก็รอเปย์ครับผม หมางเขาให้โอเคหมางเขาให้สองหน่อยโอ้โห stun อย่างนาน เดเลทเวลาเรา stun ตอนเขาหายตัวมันจะ stun โคตรนานเลยนะทุกคน โอเคตอนนี้เรามาเล่นตรงกลางถนนกันบ้างดีกว่า กลางถนนตรงนี้มีสามแผ่นที่เรารีวิวไว้นะครับผมตรงนี้สามารถ combo กันได้นะ ฉีกได้ยาวๆ ซึ่งมันสามารถ combo กับบ้านข้างๆได้ด้วยนะบ้านขวาบนอ่ะเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้ดูนะ โอเคเราต้องวิ่งลาย รอเขาพังไม้แล้วฉีก โอเคถ้าเล่นลายนี้น่าจะได้อยู่นะ เฮ้ยไม่ได้ว่ะเดี๋ยวต้องฉีกก่อนโอเคเฮ้ยเนี่ยเห็นปะเราสามารถฉีกได้ ถ้าเราไม่อยากวนนะทุกคน เปได้ปะเอ้ยโอ้เปไม่ได้ เปไม่ได้ เปไม่ได้เจนโอเคเดี๋ยวเราเปรอบนี้แล้วฉีก หลอกกระโดด อุ้ยอะไร ได้อยู่ เอ้ยถ้าถ้าเป็นรอบนี้เราสามารถอ่า combo กับบ้านขวาบนได้นะทุกคนเนี่ยนะเราไปฝั่งนี้แล้วก็สามารถกระโดดตรงนี้ได้นะ เนี่ยเห็นปะเผื่อใครจะเอาไป mix mix การจุกได้นะผม ก็สามารถวนได้เหมือนเดิม โอเคส่วนใหญ่ด่านนี้ก็ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะผมไม่ค่อยชอบด่านนี้เท่าไหร่เพราะว่ามัน combo น้อยนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปรีวิวแบบโรงเรียนอนุบาลก็จะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนหวังว่ามือใหม่ทุกคนที่เข้ามาดูจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะทุกคนอ่าถ้าใครอ่าถ้าผมพูดไม่เข้าใจตรงไหนก็ต้องขออภัยจริงๆก็เน้นให้ดู minimap เป็นหลักนะผมน่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะผม ถ้าเป็นคลิปน่าจะเป็นคลิปรีวิวอีกด่านหนึ่งก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมเผื่อใคร ยังไม่รู้ด่านนั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยครับผมสวัสดีครับ
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้